สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ก็ห่างหายหายหน้าหายตากันไปก็นานพอสมควร ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปวิดีโอเท่าไหร่ ก็ด้วยเวลาและโอกาสที่มันไม่ค่อยจะอำนวยความสะดวกให้ตัวเองสักเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็มีอยู่สองเรื่องที่จะมาแจ้งให้ทราบนะคะ เรื่องแรกก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนจากช่องกินให้สวย มาเป็นช่องแมวขาว channel นะคะ ก็เพิ่งเปลี่ยนได้สักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ก็เรื่องที่สองก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี ของลุงมงคล ขอบคุณของ เอฟ ซี ของช่องมุกดาแดนไกลนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องนุ้ยแคนาดานะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ของยายแคท channel นะคะ สี่ช่องนี้ที่ทำให้แมวขาวได้ผ่าน เอ่อ หนึ่งพัน sub นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยมาณที่นี้ เอ่อขอให้สิ่งที่ดีกลับไปใน เอฟ ซี ทุกท่านทุกช่องที่มากด subscribe ให้นะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณช่องต่างๆด้วยนะคะ ที่ได้กด subscribe ให้ ให้ผ่าน หนึ่งพัน sub นะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าแมวขาวได้อยู่ที่ เก้าร้อย กว่าเนี่ยนานจนเกือบปีเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นอย่างที่เรียนได้ทราบว่าข้อมือหัก ก็ไม่ได้ทำคลิปเลย ก็ไม่ได้มีใครมากดไลค์คลิปก็ไม่ค่อยมีการได้เผยแพร่หรือว่าได้อัปโหลดสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็จะกลับมาขยันแล้ว <laughs> จะกลับมาขยันแล้ว จะกลับมาดูแลสุขภาพให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง การนำเสนอเมนูที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเมนูคลีนในเรื่องมังสวิรัติหรือว่าเมนูคลีนของอาหารเจ ซึ่งจะประกอบด้วยแร่ธาตุสารอาหารไขมันต่างๆ หรือแม้แต่โอเมก้าสามในพืชผักก็ยังมีนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเสนอเมนูแบบของขบเคี้ยวกินง่ายๆอัลมอนด์เมืองไทยก็หรือ กระบอกนั่นเอง กระบอกจากไหนกระบอกจากกกอกนะคะ เพราะว่าแมวขาวได้สั่งซื้อจากช่องมาต่อย channel สี่กิโล สามกิโลนี้ก็ให้อ่ายูทูบเบอร์แล้วก็ช่างที่ตอนนั้นยังสร้างสรีระพ่อปู่ปาริจิตนาคราชอยู่ก็ซื้อมานานพอสมควรแล้วก็อีกกิโลหนึ่งก็ให้ส่งกลับมาที่บ้าน แล้วก็ได้ทอดได้คั่วกินหมดแล้ว แล้วก็ <laughs> อะไรกินหมดแล้ว อร่อยมันจะมีกรรมวิธีเล็กๆเคล็ดลับนิดเดียวนะคะ ในการคั่วให้เขามีรสชาติที่ดีขึ้น ให้เขาคั่วได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมนะ แมวขาวจะบอกว่าที่เข้ามาใหม่นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้แมวขาวด้วยนะคะสำหรับเพื่อนที่กดติดตามแล้วก็ช่วยกด subscribe ให้ ให้เยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วยชมคลิปให้จบเลยนะคะ จะได้มีโอกาสได้ไปเร็วๆกับเขาบ้าง ก็ ยังไงแม้จะใช้เวลานานพอสมควรเพราะเราไม่ได้ไปอยู่ณจุดตรงนั้น เราอยู่ณจุดตรงนี้ แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปก็อยากจะไปที่กกอก แต่ว่าตรงนี้เราก็ยังเป็น เอฟ ซี ตั้งแต่ต้นจนปลายตรงนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลง รักไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้แมวขาวด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมอัลมอนด์เมืองไทยกันเลยค่ะ กะบกกกอกค่ะ
อ่าเราก็ใช้ไฟกลาง ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ อัลมอนด์ อัลมอนด์เมืองไทยเหรอ น่าจะใช่นะ เคยกินตอนเป็นเด็กค่ะ คุณน้า เพราะว่าน้องสาว น้องสาวคุณแม่ของ อาหารผิวเนี่ย เอ่อ ท่านเมื่อก่อนท่านจะ ขายพวก ผัดหมี่หาบหาบขายอย่างเงี้ยเนาะหาบ หาบใส่หาบ ใส่หาบใส่กระบุงอ่ะเขาเรียกหาบขายอ่ะ แล้วก็จะมีตามหน้าก็จะมีกระบอกบ้าง แต่ที่หลักๆก็คือผัดหมี่ผัดหมี่หาบขายแล้วก็ พอหน้าเขาเรียกว่าหน้าข้าวเม่าเนาะหน้าข้าวเม่าแกก็จะทำข้าวเม่าขายหน้ากลอยแกก็จะทำกลอยขายด้วย อ่าหน้ากระบอกแกก็จะหาบกระบอกขายด้วย แต่ที่หลักๆขายไม่ได้ก็คือหาบฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นผัดหมี่โดยตรง อร่อยกินกินของน้าน้องสาวแม่เนี่ย กินกินแบบจนจำได้ กระบอกนี้กินใหม่ๆกินมาก มันจะเวียนหัวนะคะ กินมากนะมันจะรู้สึกเวียนหัวเนาะตอนนั้นเราเด็กๆเนาะ แต่ตอนนี้คิดว่าไม่แล้วล่ะเพราะว่า ภูมิต้านทาน เรามันมีมากขึ้นอย่างอาหารผิวก็ทานเจด้วยแล้วกระบอกเนี้ยเดี๋ยวจะลองมาทำทานก่อนว่า มันน่ารับประทานขนาดไหนเนี่ยพอมันเจอความร้อนมันก็จะค่อยๆมันไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยเริ่มเริ่มระอุความร้อนไปแล้ว เริ่มระอุความร้อนไปแล้ว ใช้เวลาคาดว่าน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะสำหรับหนึ่งกิโลนะ ไม่ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงน่าจะโอเคพอดีเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกแล้วกันนะคะตอนนี้ก็ขอคนไปเรื่อยๆ